กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาว ฝั่งไทย ทางต่างประเทศ เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสายเนาะ ทางน้องสากะมาเตาถ่านคือเก่า มาสิตัดฟืนกับอ้ายธง ฮ้อนฟืนไว้ แล้วกะไปกอง
โอ้ สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิฮ้อนฟืนไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ไปฮับชมกันเลยเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
บัดนี้เฮากะสิมาบั้นฟืนกันเลย มาอ้ายธง
โอ้ แดดฮ้อน
บั้นตอนแดดๆ เลย
แดดฮ้อน แดดฮ้อน
เนาะ บั้นมื้อวานนี้ได้หลายเติบ
ตัวนี้ก็บั้นตั้งแต่มื้อวานเนาะ ตัวนี้ แม่น มาบั้นเพิ่มอีกพ่อแม่พี่น้อง แดด
ฮ้อน บั้นตอนแดดๆ เลย
นะ น้องสาเพิ่นพาบั้นตอนแดดๆ เนาะ แล้วแต่น้องสาเพิ่น
บั้นแล้วก็พักผ่อนเนาะ เหมือนกันแบบ
โทรศัพท์สิไหวอยู่บ่เนาะ แดดแฮงโพด
บ่ มันบ่มีฮ่มเตาถ่านอ้ายธงนี่
ฮ่มจั่งใด เตาถ่านไปก็บ่มีฮ่มคือกัน
เห็นคอมเมนต์หนึ่งว่าน้องแหล่ไม่ได้ถ่ายคลิป น้องแหล่เป็นอะไร เห็นคอมเมนต์หนึ่ง ทางน้องสากะบ่ฮู้คือกันเนาะอ้ายธง ว่าเป็นหยังทางน้องแหล่เพิ่นจึงบ่ถ่ายคลิป หรือว่าเพิ่นบ่มีแนวถ่ายบ่เด้อ้ายธงเนาะ ทางน้องสากะบ่ฮู้คือกันอันนี้กะ
ຮ້ອນ.
ตัดเคิ่งได้บ่อ้ายธง หรือว่าตัดเป็นสามท่อน พี้บ่ เอาพี้ก็ได้
ຮ້ອນນະນີ້.
เอานี่บ่เลย ตัดแบบนี้ก็ตัดขอบ อ้ายธงบ่ใส่หมวกเลยฮ้อน ฮ้อนว่ะ
<laughs>
ນີ້ ເຮັดตอนเที่ยงๆ เລີຍ.
ມື້ນີ້ມາຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕີນລົດຮົ່ວ ພາກັນມາຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພື່ອໄປປ່ຽນຢາງປ່ຽນຫຍັງອີກ ຢາງຮົ່ວຕະຫຼອດເລີຍຊ່ວງນີ້.
ນີ້ລະ. ຕັດແລ້ວນີ້ກະໄປພັກຜ່ອນເນາະ ທົງເນາະ.
ເຫຼືອຫຼາຍ.
ເປັນຄື ລະວັງຖືກຕາກ້ອງ
ຮ້ອນແດດເລີຍ ດຽວເຂົ້າຮົ່ມກ່ອນເນາະ. ໂອເຄ ຫຼັງຈາກທີ່ພັກຜ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະພາກັນຕັດ ເອົາພ້າຕັດອັນນີ້.
ຂ້ອຍຮອດບໍ່ໄດ້ພັກຜ່ອນ ກິນເຂົ້າແລ້ວມາຕັດ. ໂອ້
ແຕ່ວ່າໄມ້ໃຫຍ່ຕັດບໍ່ໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍພາກັນເອົາເລື່ອຍມາຕັດເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ມີແຮງຕັດໄມ້ໃຫຍ່ນະ.
ໂອ້ ນ້ອງສາເພິ່ນກໍເມື່ອຍແລ້ວ ບໍ່ມີແຮງຕັດໄມ້ໃຫຍ່ເພິ່ນວ່າ.
ເພາະວ່າຂ້ອຍຕັດໄມ້ນ້ອຍກິນ.
ເອົ້າ ບໍ່ຮູ້ວ່າພໍຫຼືບໍ່ພໍເນາະ ກໍລອງກອງໃສ່ກ່ອນ ຈັ່ງຄ່ອຍວ່າກັນອີກທີ ເລື່ອງໄມ້ບໍ່ພໍເນາະ. ໂອເຄເນາະ ດຽວຊິໄປເລື່ອຍກັບນ້ອງສາມັນກ່ອນ ເລື່ອຍເບິດນີ້ກໍພໍແລ້ວເນາະ.
ປ່ຽນເລື່ອຍໃໝ່ໄດ້.
ຮະ ປ່ຽນເລື່ອຍໃໝ່ໆບາດນີ້.
ເພາະວ່າເລື່ອຍອັນນັ້ນແລ້ວເອົາເຂົ້າໄປຕັດຄືນ.
ທາງຄົງກະນຸ່ງຊຸດເກົ່າເນາະ ມາເຮັດວຽກ ກະບໍ່ເອົາຊຸດໃໝ່.
ຂາຕັ້ງກ້ອງ ຂາຕັ້ງກ້ອງ ໄມ້ຖືກຂາຕັ້ງກ້ອງ ໄປຕາມດອກໄມ້ທົ່ງ ເງືອມາໃໝ່ຕົວນີ້ ກ້ອງມັນຊິປີ້ງເດີ ຂາໄມ້ ໄມ້ຖືກຂາຕັ້ງກ້ອງ. ຂາວຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍຕົວນີ້ ສ່ຳໆກັນເນາະ ເຂົ້າຢູ່.
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ອາດຈະເຂົ້າສ່ຳກັນ.
ມີແຕ່ເຄືອ ตัดประมาณนี้ก็ได้
แนวประมาณนี้แหละ มันที่จะ
เฮ็ดคือเจ้าง่ายนี่ ข้อยเพิ่นยากเด้ สาวเฮ็ดแล้ว
ตัดเคิ่งเลย
ตัดเคิ่งเลยก็ได้ มันบ่ อย่าดอก เคือ น่าจะได้แล้ว
ไปเลย
บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่ ฟืนนี่ก็ได้
เฮาก็กองไปก่อนเนาะ ตัดตอนแดดๆเลยเนาะ ลุยตอนแดดๆเลย แล้วแล้วบัดนี้ ตัดบัดนี้ก็แล้วเนาะอ้ายธงเนาะ ตัดทิ้งเลย แล้วก็พอเลย อยากลอยแขน <laughs> ไม้ใหญ่เรียกลอยแขนเนาะ อ้ายธงเปิดคลิปแล้ว หืม
ถ่านแตกก็เปิดเล่นแหละ
เรียกว่าลืม เลยแค่เลย ไปตัดยังบ่พักเลยปัน
ยังบ่ขาด
เอาผ่าข้างหน้าเส้นมันขาดใช่ไหม
มันอยู่กลาง โคตรร้อนเลย ความร้อนเออตะเนาะย่านโทรศัพท์ร้อนก็บ่แฮงนี่ เอาพอดีตัดตัวนี้แล้วเบิดแล้วก็สิพากันพักผ่อนก่อนเนาะ ให้แดดมันอันนั้นก่อนบัดนี้เป็นกองต่อ
โดย
เจ้าก็จับกลาง
มันเป็นเครือเกี่ยวใช่ปะ ตัดแล้วตัวนี้ไปพักผ่อนหน่อยเนาะ เฮาสิตัดไปได้ ตัดครึ่งแล้วนะ ป้าตัดอันตัวนี้คือว่าเอาตัวน้อยเอา โถ เปิดสิแล้วเลยอีเออ มันถอนใหญ่เนาะ คันข่อยเมื่อยพักผ่อนก่อนนะ พักมือก่อน เป็น ลอยแขน มา <laughs> ลอยแขน อ้ายธงยังบ่ลอย ค่อยลอยก่อน เอาตัวนี้ ยังบ่ฮอดครึ่งอยู่เนาะ
เหลือเลยค่ะ
ลอยแขน มา
บ่แพ้ตัวเขียว ตัวสีเขียวมันเข้า ตัวนี้บ่อยากเข้า
เลื่อยนี่มันอยากเข้าแล้วมันนานขาดไงเนาะ คือมันบิดข้างซ้ายข้างขวาอยู่ได้เลื่อยตัวนี้
สิบิดไปไสก็เลื่อย จนขี้ต้มอยู่กัน
<laughs> อันนี้บ่ขาดจักเทื่อเนาะ มา
แฮงไวแฮงไว ค่อยๆเฮ็ด
โดย ก็ค่อยๆเฮ็ด
ค่อยๆ อันนี้นะ ค่อยๆเจ้านะ
<laughs> ใจยังอ้ายธงนี่เนาะ
โย บอกให้ค่อยๆเฮ็ดว่านี่ เอาแถวว่านะ
ສ່ຳນີ້ລະ ອ້າຍທົງ ໃຫ້ອ້າຍທົງສອນເນາະ ເລື່ອງມາ ດຽວຊິຂາດແລ້ວນະ. ຢູ່ ໂອ້ຍ ຮະ ແດດ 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 ເຫຼືອຫຼາຍບໍ່ທົ່ງໃນໝູ?
ໃກ້ຊິແລ້ວລະ.
ທາງຂ້ອຍຍັງເຫຼືອຫຼາຍຢູ່ເດ້. ເດ້ນະ ເດ້ນະ ໂອ້ ເຫຼືອບັກຫຼາຍ. ລອຍເຄເລີຍ ຕອນສຸດທ້າຍ ທ້າຍສຸດຍັງບໍ່ແລ້ວເນາະ.
ເອົາຜ້າຕັດດູ
ພຸ້ນຜ້າທາງເຈົ້າ. ອ້າຍທົງເພິ່ນຊິເອົາຜ້າຕັດເອົາເນາະ. ມື້ນີ້ທາງນ້ອງສາກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄປພຽງເທົ່ານີ້ ໄປພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ. ກາບຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເບິ່ງຄລິບຂອງນ້ອງສາຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ທາງນ້ອງສາວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພທາງແມ່ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ທາງນ້ອງສາຊິຂໍຕົວລາໄປພຽງເທົ່ານີ້ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.